มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีมอบรถเก๋งเป็นของขวัญ ให้กับพี่แมวแล้วก็เจ้าสาวตามสัญญา เรียกได้ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภารกิจพิสูจน์รักแท้ของนายสุเทพพร้อมจิตหรือว่าพี่แมวนะคะ ที่ต้องการเดินทางไปขอนางสาวธนาภาเขียวอ่อน ชาวอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูลแต่งงาน เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ โดยเริ่มเดินตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสตูลค่ะ โดยพี่แมวเดินทางมาถึงพื้นที่จังหวัดสตูลเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุด สิบสี่ กุมภาพันธ์ พี่แมวได้ตั้งขบวนแห่ไปสู่ขอเจ้าสาวที่ว่าการอำเภอทุ่งว้านะคะ โดยมีประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางนี้ยังมีขบวนนางรำจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ นายสุเทพพร้อมจิตหรือว่าพี่แมวแล้วก็นางสาวธนาภาเขียวอ่อนพิยุ ได้ร่วมกันจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยณที่ว่าการอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูล ท่ามกลางแขกที่มาร่วมงาน และก็มีนายอำเภอทุ่งว้าเป็นสักขีพยานอีกด้วยค่ะ ซึ่งพี่แมวเผยว่าการเดินเท้าพิสูจน์รักแท้ครั้งนี้ตนเองไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับขนาดนี้ เป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ถือว่าภารกิจได้ทำสำเร็จแล้ว นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ผู้คนให้ความสนใจ หลังมีข่าวว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีมอบรถยนต์เพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณลุงแล้วก็แฟนสาวที่อำเภอ ซึ่งล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้มามอบรถยนต์ให้ตามสัญญาค่ะ ในงานจดทะเบียนสมรสของพี่แมวกับพี่ยุนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับความรักของทั้งคู่ณที่ว่าการอำเภอทุ่งว้า แขกในงานต่างร่วมแสดงความยินดีอย่างคลึกครื้นค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีมอบรถเก๋งเป็นของขวัญให้พี่แมวแล้วก็เจ้าสาวตามสัญญาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ